ก็ขอสวัสดีนะครับผมชาว Farming Simulator นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ โอ้ลิ้นพันกัน ก็จะมาแนะนำนะครับการรื้อถอนสวนองุ่นกับสวนมะกอกนะครับ หลังจากที่เราทำสวนองุ่นสวนมะกอกไปแล้ว ทีนี้แบบโอ้ย จะทำมันใหม่แล้วเกลียดทำสวนองุ่น แต่จะรื้อยังไงไม่เหมือน ปลูกพืชชนิดทั่วไป ที่สามารถ ปลูกแล้วไถ ทำอย่างอื่นได้เลย แต่สวนมะกอกไม่ใช่นะครับ สวนมะกอกสวนองุ่นไม่ใช่นะ มันไม่สามารถที่จะไถออกได้เลย แต่มันรื้อได้ก็คือมันอยู่ในโหมดconstruction ใช่ไหมการรื้อถอนมันก็จะเหมือนเราตกแต่งฟาร์มนั่นแหละครับ ไปที่ตัว P นะครับแล้วก็มาที่ 3 ขีดนี่นะครับ แถบล่างสุด ตรง production นะครับ นี่แหละ การรื้อถอนมันจะอยู่หน้านี้แหละครับ แล้วก็มาที่ นี่นะครับ นี่นะครับ demolish นี่เลย เหมือนที่เราจะถอนอาคารบ้านถอนพื้นที่ที่เราปลูกสร้างขึ้นมา องุ่นกับ olive กับมะกอกก็เหมือนกันครับ ใช้ หลักการเดียวกันในการรื้อถอน ก็คือตรงนี้นะครับ แต่การรื้อถอนสวนมะกอกสวนองุ่นนะครับ นี่ เราก็ไปคลิกเลยนะครับ เลือกแค่ตรงแล้วก็คลิก เราจะไม่ได้เงินคืน ก็คือเสียทิ้งไปเฉยๆนะ ไม่เหมือนเราขายสมมติผมขายเนี่ย ขายแต่ช่างขาย ยุ้ง ข้าว ขายบ้าน ขายโกดังเนี่ย มันจะได้เงินคืนมา ขาดทุนนะครับ แต่ว่าได้คืน แต่ขายองุ่น หรือถอนองุ่นกับมะกอกไม่ได้คืน จะไม่ได้เงินเลย โอเค นี่นะครับ เลือกไปตรงๆ แล้วก็คลิก นี่นะครับ เขาก็จะหายไปแบบนี้ แต่นะครับ มีแต่นะ แต่ที่สำคัญสังเกตพื้นนะครับ พื้น นี่นะ มันจะไม่เป็นเหมือนเดิม เอาง่ายๆ พื้นมันเป็นพื้นแข็ง เป็นเหมือนพื้นที่ใช้ก่อสร้างปลูกสร้างบ้านนะครับ มันจะ ไม่ใช่เป็นแปลง ที่สามารถจะใช้ปลูกพืชปลูกผักได้อีกต่อไปนะครับ มันจะกลับไปเป็น standard เดิมตรงที่ผมไถต่อกันอย่างเงี้ย เป็นถนนใช่ไหม ดั้งเดิมมันเป็นถนนแล้วผมไถรวมแปลง แต่พอปลูกองุ่นหรือ ปลูกองุ่นหรือมะกอกไปแล้ว ทีนี้มารื้อถอนมันก็จะกลับเป็นสภาพเดิมของมัน แบบนี้เลย เป็นเฉพาะตรงที่ วางฐาน ต้นองุ่นต้นมะกอกลงนะ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่า มันสามารถดัดแปลง ให้กลับมาเป็นแปลงนาได้เหมือนเดิม ก็ใช้อุปกรณ์อย่างที่ผมลองทดสอบให้ดูนะครับ คลิป ทดสอบอุปกรณ์ไถพรวนดินนั่นนะครับ มันจะเป็นผานตัวหนึ่งที่สามารถเอามาไถนะครับไถ พื้นที่ที่มันใช้งานไม่ได้ให้เป็นพื้นที่ใช้งานได้นะครับ ก็คือผานที่อยู่ในหมวดโปรนะครับ เป็นผานบุกเบิกผานหัวหมูนั่นนะครับ แล้วเอามาแล้วเลือกตัว Y ใน เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เรามาทำการรื้อถอนก่อนแล้วกัน รื้อถอนนี่เลย นี่เลย นี่เลย แปลงนี้ผมรื้อถอนเสร็จเดี๋ยวผมจะไถ ปรับดินให้มันใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะปลูกอ้อยนั่นเองนะครับ มันพอดีกับรถตัดอ้อย โอเค มันเป็นแปลงยาวพอดีนะครับ นี่เลยการรื้อถอนต้นองุ่นนะครับ กับต้นมะกอก แบบนี้เลย มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอีกทีนึง นี่นะครับDemolish นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงเสาที่เราปลูกนั่นแหละครับ เหมือนเรารื้อพวกกำแพงพวกนี้ไปคลิกมันก็หายไปเหมือนกันนะ มันจะอยู่ในโหมดเดียวกันแบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ ในการรื้อถอน ต้นองุ่นและต้นมะกอกนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้นะครับ ที่ดินเราก็จะเป็น แปลงดินแบบ มันใช้งานไม่ได้ทีนี้ หลังจากรื้อถอนออกไป เราก็ต้องมาทำการไถ อย่างที่บอกนะครับ ไถปรับดินให้มันเป็นดินที่ใช้งานได้ นี่นะครับ ผานไถที่ใช้งานก็คือตัวนี้นะ นี่นะ ผานตัวนี้มันอยู่ในโหมดโปร มันจะสามารถมี เลือกได้ว่าต้องการ ไถแบบ ไถแบบปรับดิน ที่ดีเป็นดินใช้ไม่ได้ให้เป็นดินใช้ได้นะครับ ก็คือกดตัว Y นะครับให้มันสังเกต pop up ด้านซ้ายบนนะ ตอนนี้อยู่ที่ตัว Y มันจะเป็น allow นะครับ ก็คือไถปกตินะครับ แต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งปึ้ง มันจะเป็น limit to fill นะครับ นี่ก็คือ สามารถใช้ได้เลยนะครับ สมมติผมใช้อยู่ กลับไปที่หมวดเดิมปกติมันหมวด allow นะ มันจะไถยังไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองไถให้ดู นี่นะ ไถไม่ได้นะ มันจะไถได้เฉพาะตรงที่เป็นแปลงดินอยู่แล้วนะ แบบนั้นนะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัว Y กดตัว Y ให้มันเปลี่ยนเป็นlimit to fill เรามาดูอีกทีนะ มันก็จะเป็น นี่เลยครับ นี่มันก็จะไถจุดที่ใช้ไม่ได้ ให้เป็นดินที่มาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันต้องใช้ทักษะนิดนึงนะ ถ้าเราไถล้ำเขตมันไม่ตรงไม่สวยงาม เราสามารถเอาหญ้ามาปลูก ทับได้เพื่อให้มันเป็นแนวตรงเหมือนเดิมได้นะครับ มันเป็นการตกแต่งที่ดินได้ดัดแปลงได้นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย ก็จะสามารถกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ นี่เลยครับ แล้วก็ไถทำปลูกพืชปลูกอย่างอื่นได้อีกตามเคยนั่นแหละครับ ทีนี้สมมติตรงที่มัน เราไถแล้วมันไม่สวยมันเบี้ยวมันไปกินขอบออกไปไม่สวยงาม เราสามารถใช้ Production เหมือนเดิม มาตรงนี้นะครับ Landscaping นะครับ มาตรง Paint นะครับ เราทำการ ปลูกหญ้าแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะสวยเหมือนเดิม แล้วก็เอา หญ้ามาใส่ใช่ไหม นี่ มันก็ได้เหมือนเดิมครับ ก็ดูดีได้เหมือนเดิม แปลงนาเราก็จะแบบเป็นแนวตรงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมได้เหมือนเดิมนะครับ มันตกแต่งได้นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆไว้ให้ดูประมาณนี้นะครับ ในการรื้อถอนต้นองุ่นและก็ต้นมะกอกนะครับ แล้วก็เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ